คุณผู้ชมคะแน่นอนนะคะว่าเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายทั่วโลกต่างเผชิญปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่สำหรับเด็กผู้หญิงอาจจะถูกเลือกปฏิบัติในเชิงวัฒนธรรมในหลายๆด้าน อย่างด้านหนึ่งก็คือ100 ล้านเด็กผู้หญิงทั่วโลกหายไปจากโลกใบนี้นะคะเพราะว่าการถูกทำแท้งก่อนที่จะมีโอกาสลืมตามาดูโลกค่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการกีดกันในเชิงวัฒนธรรมเรื่องนี้ก็มีความพยายามที่จะรณรงค์นะคะเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของเด็กผู้หญิงและผู้ชายและให้เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเข้าใจความสำคัญของกันและกันด้วยค่ะ
แล้วหนูคิดอะไรอยู่ตอนวาดรูป
อาพอมาเยอะเป็นเด็กหญิงชาติพันธุ์อาข่าวัย 13 ปีนะคะกำลังมองผลงานของเธออย่างอายๆแต่ว่าแฝงด้วยความภูมิใจที่ได้รับคัดเลือกมาจัดแสดงในนิทรรศการเพราะฉันคือผู้หญิงภาพวาดเป็นใบหน้าเดียวที่ซีกหนึ่งเป็นผู้ชายอีกซีกเป็นผู้หญิงนะคะเพื่อสะท้อนการอยู่ร่วมกันอย่างเสมอภาค ขณะเดียวกันโกวิทก็อธิบายภาพของเขาด้วยค่ะ
กับผู้หญิงก็ มีสิทธิเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งต่างๆหรือว่า จะเป็นการ ช่วยเหลือกัน
โกวิทและอาพอเป็นเด็ก2คนใน6คนของกลุ่มชาติพันธุ์อาขาที่เดินทางมาจากเชียงรายมากรุงเทพเป็นครั้งแรกนะคะเพื่อร่วมนิทรรศการและได้พบกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ในการกล่าวบนเวทีก็ระบุถึงความสำคัญของเด็กผู้หญิงด้วย
This is significant because women and girls in many societies represent more than half of the human resource of nation. That would be
นิทรรศการเพราะฉันคือผู้หญิงเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จัดโดยองค์การ Plan International ประเทศไทยนะคะเพื่อการพัฒนาโดยมุ่งให้เด็กเป็นศูนย์กลางและที่เน้นเด็กผู้หญิงก็เพื่อให้เข้าใจถึงอุปสรรคและข้อจำกัดที่เด็กผู้หญิงทั่วโลกต้องเผชิญทางวัฒนธรรมอย่างเช่นการไม่ยอมรับลูกสาวหรือการลักลอบค้าเด็กผู้หญิงขณะที่การสนับสนุนจากผู้ชายก็เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ
My father has four girls. He had no choice. He would not want to marry off the girls at age 18. So he told us, no, you all of you will go to school and you do whatever you want to do.
ผู้อำนวยการแพลนประเทศไทยระบุว่าเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเธอมีพ่อที่เข้าใจสนับสนุนและเปิดกว้างนะคะลูกสาวทั้ง4คนถึงมีโอกาสเลือกชีวิตที่พวกเธอต้องการ ขณะที่เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยระบุว่า พยายามผลักดันให้มีวันเด็กผู้หญิงในเวทีสหประชาชาติค่ะ
Canada put forward the resolution to create the Day of the Girl in the UN, and that was unanimously supported by our parliament. So we really believe in the power of girls. We think that if girls are empowered.
คุณฮอฟมานระบุว่าสหประชาชาติยอมรับแล้วและจะจัดให้ทุกวันที่ 22 กันยายนเป็นวันเด็กผู้หญิงน่ายินดีที่แนวคิดนี้ไม่ต้องล็อบบี้กันนอกรอบมากนักนะคะคุณฮอฟมานบอกเพราะว่าชาติสมาชิกลงเสียงเป็นเอกฉันท์เพราะเห็นความสำคัญว่าสังคมจะดีขึ้นถ้าเด็กผู้หญิงได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้น